ป่วยเข้าโรงพยาบาลออกมาแล้ว
ยังบ่ได้
ย่างบ่ได้ขาอ่อนแรงเขาว่า ไปบ่ได้แล้วติดเตียงแล้วแล้วว่าซั่น
อืม
ก็ เฮ็ดจั่งใดแล้วก็ทนอยู่มาเป็นปีสองปี
รักษาจังไดพ่อตอนนั้นไปหาหมอหมอเพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
หมอหมอกับ
ให้แต่ยามากิน
ไหนจะยา
หายแต่ยามากินแต่แต่การรักษาน้ำหมอดีได้หมอณัฐพลเราเกี่ยว
ให้ยานะอืม รักษา
อ๋อ
กับสมองอะนะ
นำหมอ หมอสมองเป็นโรคสมองเพราะว่า
เออมากินมานอนติดเตียงนอนอยู่เตียงนี่ล่ะ
อ่า
แม่น
จักปีครับใช้เวลาโดนปานใด
นี่ละ
สองปีแล้วเด้ลูก
สองปี
อยู่นี่ละ
เขาก็สิมาอันนี้ได้
แต่ก่อนนี่คือนอนตลอดนั่งจังซี่บ่ได้บ่พ่อ
บ่นั่งก็บ่ได้
นั่ง
นั่งก็บ่ได้นอน
นั่งก็บ่อยู่นั่งก็ไม่ได้เตียง
นั่งกับว่าอยู่งวยนางงวย
โอ้
นั่งก็งวยหน้างวยหลัง
นั่งได้บ่โดน
นั่งได้บ่โดน
เออ
ย้อนขาสิก็ยังบ่ได้ซ้ำนะ
ครับ
เออเดี๋ยวนี้นั่น
บัดนี้ไปจังไดมาจังไดคือบ่พ้อเนี่ยเพิ่นนี่
โอ้ยพอคนโฆษณาแล้วแม่ก็เลย
เอ้ย
เออ
นี่ล่ะ
นี่บ่
มาได้ยินนี่ล่ะ
น้ำมันลดน้ำมันนวดนะของ
ฟังนี่ล่ะแต่ก่อนก็นวดแต่แนวอื่น
ของอาจารย์โล
เออ
นวดแนวอื่น
มันฮักกันนวด
น้ำขี้ผึ้งอิหยังเป็นนั่นล่ะก็นวดมาเรื่อยๆแล้วมันนั่น
แนวใดเขาว่าดีเอามาใส่เบิด
เออ
แมน
เออ
นวดเองไม่ได้หรอกแต่ก่อนไม่ได้ลูกมานวดให้ฝีมือมันนวดไม่ได้นวด
เออมือมือก็กำบ่ได้บ่พ่อเดี๋ยวนี้มือเป็นจังได
บ่ได้
โอ้ยเดี๋ยวนี้
อ้าวกะ
กำในเพิ่นแล้ว
กำได้หมดแล้วเออ
ก็ยังมาแห้งๆนวดให้แม่
มือนี่อันนิ้วนิ้วนิ้วตะกี้กำบ่เข้าเลย
โอ้ อืม
ไปหาหมอหมอจนว่าโอ้ยบ่กำมันบ่เข้าได้นี่มันก็กำกำกำเรื่อยๆมันก็เดี๋ยวนี้มันก็เข้ากำเบิดแล้วนี่
โอ้
กำได้เบิดแล้วล่ะมือก็ได้
ครับ กำได้แล้ว
จังว่าได้นวดได้
ได้นวดให้ฮอดยายซ้ำบัดนี้
นวดให้ได้
แม่น
เออ
แล้ว
หมอนวดประจำยาย
เอออันอันนั้นไม้หยังน่ะตัวนั้นมีไม้มาแต่เฮ็ดหยังนั่น
เอ้ยนี่
ไม่นวดไม่นวดไม่พิเศษ
ไม่นวด ไม่วิเศษนี่แหละถ้าถ้ายาตัวนี้แล้ว
เออ
ก็เอานวดซะแล้วบัดนี้
เออ
พอจะใส่มือเอาอันนี้เรานวดนวดไล่น้ำขาอ่อน
เออ เดี๋ยวออกกำลังนำนะพ่อเนาะ
กำลังน้ำ นวดแบบนี้เขาก็
เออ เห็นว่ายายว่าย่างไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำห้องในเองก็ได้แม่นบ่บัดนี้
อืม
อาบน้ำอาบน้ำเองเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ยายบ่ได้มาลา
เออ เอาเอาเอาสุขภาพดีเนาะพ่อนั่นแน่
นี่ละลุกขึ้นจังซี่ละสั้นนี่ก็ยังไข้นี่หน่อยลุกขึ้นยืนสิก็ยัง
ลุกขึ้นเดินเอา เออ
นี่ลุกขึ้นโจ้ว่าซั่นดอก
โอ
ตะกี้มันบ่ได้เด้ขานี่
้
สองคน
มันแต่เล็ก
จับก็ยังบ่อยู่เด้มันอ่อนแปะลง
อืมนวด
เฮ้ย
นวดดูปานใดพ่อตลอดว่าใช้เวลาโดนปานใดนวดเนี่ยเวลานวด
โอ้ย
เอากัน
ปวดยามใดก็นวดยามนั้นบ่
ปวดบ่นวดเช้านวดแลงซื่อๆ
โอ้
สินอนก็นวด
เออ
อืม
ยามคืนตื่นตื่นตื่นบ่ยามคืนนอนหลับบ่
ยามเช้า โอ้ยนอนหลับดีปานหยัง
นอนเป็นตาย
เอ้า บ่แต่ก่อนนี่บ่ได้บ่แม่
เออ ยามมื้อเช้า
โอ้
เดี๋ยวนี้
ตื่นขึ้นมา ก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ นวดซะก่อน
เออ
นวดออกกำลังกายเจ้าของซะก่อนเอาเครื่องมาปั่นแขนปั่นขานี่เครื่อง
โอ้ครับครับ
ปั่นคือจักรยานนี่นะเขาก็ว่าปั่น
เออ
ตะกี้ปั่นก็บ่ได้แล้วอัน มันปั่นบ่ไป
มันบ่มีแห้ง
มันบ่
อืมบ่มีแรง
บัดนี้เอามาใส่ขาเฮานี่ปั่นได้ทั้งมือทั้งขาเนาะ
โอ้
ขาก็มาปั่นได้จังซี่ล่ะปั่นไปปั่นไป
อ้อ
เป็นละร้อยเขาก็เอานี่ปั่นเครื่องปั่นเฮานี่
โอ้ นั่น
ก็ก็ผ้าดีเนาะอันนี้ล่ะ
โอ
ทุกอย่าง
้
อันนี้ก็
นั่นล่ะ
อันนี้ก็ผ้าดีอยู่ เพราะนี่มือเขาก็ใส่จังซี่ตะกี้
เออ
หัวไหล่เขานี่มันใส่บ่ได้เลยก่อน
ครับ
ติดนี่ใส่นี่ล่ะนี่
เออ
ใส่
ดีขึ้นหลายจังว่าสิใส่ของพ่อใหญ่โลดไปตลอดล่ะว่าซั่น
ให้มันได้ร้อยสองร้อยเทื่อพุ่น ยามมื้อเช้า เขาก็เฮ็ดซะก่อน
ว่าจัก
จั่งกินข้าว
เอาไปทานให้ยาคู่แหน่
อืม
ให้เพิ่นได้ส่วงได้เซา
เออ เอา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 ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อจังสิมาเบิ่งใหม่เด้อพ่อเด้อ